เมาฉ่ำยำบันเทิง
ควงคู่ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเมื่อครูไพบูลย์กับหนูรัตน์เปิดใจถึงสถานะหัวใจของทั้งคู่ว่าตอนนี้เป็นแค่คู่จิ้นไม่ใช่คู่จริง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะ โดยครูไพบูลย์และหนูรัตน์ได้เปิดใจผ่านรายการโดนเทเซมาที่แพทซึ่งมีแพทณปภาเป็นพิธีกรรายการว่าถ้าเป็นกระแสทางโซเชียลเราสองคนจะเป็นเรื่องราวของคู่จิ้นโดยตอนนี้ครูไพบูลย์กับหนูรัตน์ได้คุยกันมาครบ1เดือนแล้วพร้อมโต้กลับที่หนูรัตน์ทำสวยไม่เกี่ยวกับการได้คุยกับครูไพบูลย์เลยซึ่งครูไพบูลย์ประทับใจหนูรัตน์เพราะเขาเป็นคนขยันทำงานจึงได้มีโอกาสไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของหนูรัตน์ทางโทรศัพท์ว่าอยากช่วยดันหนูรัตน์ให้มันเป็นกระแสคู่จิ้นและให้คนรู้จักด้วยกัน2คนมากยิ่งขึ้นจะทำให้หนูรัตน์มีงานเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะอัพเรื่องของค่าตัวขึ้นมาสักหน่อยเป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องสไตล์จีบหน่อยขำๆเพราะหนูรัตน์จะได้มีเงินเก็บเงินสร้างบ้านอย่างที่ตั้งใจไว้จากนั้นครูไพบูลย์จึงทักแชทส่วนตัวไปหาหนูรัตน์ว่าสวัสดีค่ะมีแฟนหรือยังจะชวนไปกินข้าวผมอกหักจีบได้ไหมด้านหนูรัตน์ตอบกลับครูไพบูลย์ว่าแน่ใจแล้วหรอค่อยๆคุยกันไปก่อนยังไม่อยากมีแฟนเพราะตอนนี้หนูรัตน์อยากทำงานเก็บเงินสร้างบ้านให้พ่อแม่ให้ได้ก่อนถึงอยากมีแฟนด้วยความที่หนูรัตน์ทำงานหนักมาตลอดและตอนนี้เพิ่งเริ่มมีเงินเก็บกำลังจะเริ่มสร้างบ้านที่จังหวัดอยุธยาแถมคุณพ่อคุณแม่ของหนูรัตน์ก็บอกว่าให้คุยกันไปก่อนและโฟกัสงานก่อนโดยสถานะของเราสองคนตอนนี้เป็นคู่จิ้นกันอยู่แต่จะสามารถขยับเป็นคู่จริงได้ไหมด้านครูไพบูลย์เผยว่าผมยังไม่รู้เลยว่าคู่จิ้นต้องทำยังไงแต่ที่เข้ามาจีบหนูรัตน์ด้วยความที่เราสองคนหวังดีต่อกันเป็นเพื่อนเป็นพี่และยอมรับว่าพอคุยกับหนูรัตน์นานๆก็เริ่มสนุกเพราะหนูรัตน์เริ่มคุยเก่งกันมากขึ้นและไม่ได้รู้สึกเกรงเหมือนเมื่อก่อนพอเวลามีงานก็จะบอกหนูรัตน์มีงานนู้นนี้ด้วยนะด้วยความที่เราสองคนหวังดีต่อกัน ส่วนเรื่องสเปคของครูไพบูลย์นั้นด้านครูไพบูลย์เผยว่าตัวเองไม่ได้มีสเปคที่ตายตัวแต่จะชอบผู้หญิงสวยแบบบ้านๆออกอีสานหน่อยเข้าถึงง่ายไม่ต้องเรียบหรูและไม่ซับซ้อนเป็นผู้หญิงขาวๆผมยาวแต่เนื่องด้วยข้อจำกัดของครูไพบูลย์ไม่ได้เป็นผู้ชายที่หล่อเลือกได้จึงต้องเลือกผู้หญิงที่อยู่ด้วยความเข้าใจสร้างงานและสร้างอาชีพมากกว่าพร้อมยืนยันสถานะหัวใจโสดอยู่ด้านสเปคของหนูรัตน์หนูรัตน์เผยว่าตัวเองชอบผู้ชายหล่อรวยหรูหราแบบเกาหลีมีเงิน30ล้านและมีรถสปอร์ตสุดหรูก่อนแพทณปภาซึ่งเป็นพิธีกรจะถามย้ำว่าแล้วเรื่องอนาคตของครูไพบูลย์กับหนูรัตน์ล่ะด้านครูไพบูลย์เปิดใจต่อว่าอนาคตจะเน้นไปทางเรื่องงานก่อนสร้างงานสร้างอาชีพและอยากให้หนูรัตน์มีบ้านก่อนส่วนเรื่องความรักความเข้าใจของเราสองคนมันอยู่เหนือทุกสิ่งอยู่แล้วถ้ามันใช่เราเป็นคู่กันจริงรักกันจริงมันก็จะใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องสามารถสร้างงานไปด้วยกันได้ด้วยความหวังดีต่อกัน เรียกว่าครูไพบูลย์และหนูรัตน์ออกมาตอบชัดแล้วว่าสถานะตอนนี้เป็นแค่คู่จิ้นส่วนอนาคตจะพัฒนามาเป็นคู่จริงได้หรือไม่ถ้ามันใช่ก็อาจจะขยับความสัมพันธ์ได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นเพื่อนและพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ